สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูกันว่า Beryl หลังจากที่ถูกปรับมาแล้วเนี่ยมีความน่าใช้งานมากขึ้นแค่ไหน เมื่อเทียบกับ Beryl ก่อนหน้าที่จะถูกปรับนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็ไปรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับว่าใน patch นี้เนี่ยมีตัวละครที่ถูกปรับใหม่เนี่ยเป็นจำนวน 3 ตัวด้วยกันก็คือ Last Eve แล้วก็ Beryl โดยเฉพาะ Beryl เนี่ยเป็นตัวละครที่ได้รับการปรับเยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่าปรับทุก skill เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Active Skill Chain Combo รวมไปถึง Equipment Skill เนี่ยก็มีการปรับด้วยเช่นเดียวกันครับย้อนกลับไปในสมัยที่ Beryl เข้ามาใหม่ๆนะครับหลายๆคนเนี่ยคงจะจำกันได้ว่า Beryl นั้นเป็นตัวละครที่ตามหลังฮีโร่มาเพียงแค่1 patch เท่านั้นนะครับและด้วยความที่เป็น Detonator เหมือนกันเนี่ยหลายๆคนก็คาดหวังว่า Beryl เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความน่าสนใจมากๆแต่หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ทำหลายๆคนเนี่ยผิดหวังพอสมควรเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับแต่ว่าพออยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับฮีโร่เนี่ยมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบนั่นเองครับ ซึ่งการปรับในครั้งนี้เนี่ยผมก็พูดได้เลยครับว่า Beryl เนี่ยมีความน่าใช้งานมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าจะมีความสามารถอะไรบ้างนั้น เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยความสามารถของ Active Skill ก่อนหน้าที่จะ buff มานะครับ ก็คือหากเราทำการกดใช้งาน Active Skill ก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 300% Damage นะครับให้แก่ศัตรูทั้งหมด และยิ่งมีศัตรูน้อยเท่าไหร่เนี่ยความรุนแรงของ skill ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดเป็นจำนวน 1.6 เท่าด้วยกัน นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ทำการกดใช้งาน Active Skill แล้ว หากเรานะครับทำการลากกระเบื้องมากพอที่จะทำให้ Beryl เนี่ยใช้ Chain Combo โดนศัตรูได้ ก็จะทำการสร้างคริสตัลขึ้นบนพื้นที่ล่าสุดที่ Beryl ยืนอยู่ และพื้นที่ที่ Beryl ยืนอยู่ก่อนหน้า โดยจำนวนคริสตัลที่จะเกิดขึ้นบนพื้นนั้น ก็จะอ้างอิงจากระยะการโจมตีด้วย Chain Combo ครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถหลังจากที่ทำการปรับมาใหม่แล้วกันบ้างนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการปรับคำอธิบายเนี่ยให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ อย่างความเสียหายที่จะรุนแรงขึ้นเมื่อมีศัตรูน้อยลงในขณะที่กดใช้งาน Active Skill จากเดิมเนี่ยจะเขียนว่ารุนแรงขึ้น 1.6 เท่า ก็จะทำการเปลี่ยนเป็นรุนแรงขึ้น 160% Damage ด้วยกัน อีกหนึ่งส่วนนะครับจะเป็นการเพิ่มความสามารถเข้ามานั่นก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่กดใช้งาน Active Skill และใน turn นั้นเนี่ยเราสามารถที่จะลากกระเบื้องจนเข้าสู่โหมด Aurora Time ได้ หากเรานะครับทำการลากกระเบื้องมากพอที่จะทำให้ Beryl นั้นใช้ chain combo โดนศัตรูได้นะครับ ก็จะเกิดคริสตัลเนี่ยขึ้น 2 จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่ยืนอยู่ก่อนหน้ากับจุดล่าสุดที่ยืนอยู่ โดยหลังจากที่โหมด Aurora Time จบลงแล้ว หากเราทำการลากกระเบื้องมากพอที่จะทำให้ Beryl นั้น chain combo โดนศัตรูได้อีกครั้ง ก็จะเกิดคริสตัลขึ้นอีกเป็นจำนวน 2 จุดด้วยกัน โดย 2 จุดนั้นนะครับก็คือจุดที่ Beryl ยืนอยู่ล่าสุด แล้วก็จุดที่ Beryl นะครับยืนอยู่ก่อนหน้าตอนเกิด Aurora Time ครับ จากในคลิปนะครับเราจะเห็นได้ว่าหลัง Aurora Time จบลงในคริสตัลจะเกิดเป็นจำนวน 2 จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่ Beryl ยืนอยู่ก่อนหน้ากับจุดที่ Beryl ยืนอยู่ล่าสุด ส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือหลังจากที่ Aurora Time ไปแล้วเนี่ยหากเรานะครับยังคงทำการลากกระเบื้องมากพอที่จะทำให้ Beryl เนี่ยใช้งาน chain combo โดนศัตรูได้ ก็จะยังคงเกิดคริสตัล2จุดอีกครั้ง ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ใช้ skill โดยที่ไม่ได้เข้าสู่โหมด Aurora Time นะครับคริสตัลเนี่ยก็จะเกิด 2 จุดเพียง 1 ครั้งเท่านั้นครับ ในส่วนของ Active Skill นี้หลังปรับใหม่นะครับถามว่าว้าวขึ้นไหมส่วนตัวผมมองว่าเฉยๆนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ Beryl เนี่ยควรจะเป็นมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับแต่ว่าการเรียบเรียงรวมไปถึงการอธิบายความสามารถของ skill ใหม่เนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นส่วนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมว้าวในการปรับ Beryl ในครั้งนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือ Chain Combo ครับคือตัว Chain Combo เนี่ยมีการลดนะครับจำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ Chain Combo เนี่ยลงด้วยกันครับเริ่มต้นเนี่ย2ช่องกระเบื้องนะครับแล้วก็จบด้วย 11 ช่องกระเบื้อง ซึ่งหากเทียบกับฮีโร่แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าสตาร์ทเท่ากัน แต่ว่า Chain Combo ระดับสุดท้ายเนี่ย Beryl จะใช้กระเบื้องน้อยกว่าฮีโร่อยู่จำนวน 1 ช่องกระเบื้องนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ด้วยความที่พลังโจมตีพื้นฐานของ Beryl เนี่ยสูงกว่าฮีโร่นะครับแต่ว่าตัวเลข damage ของ Chain Combo อ่ะฮีโร่จะสูงกว่าประมาณ 5% นะครับดังนั้นนะครับไอ้ 5%ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นการลดจำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ chain ลงเนี่ยส่วนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นครับก็เลยทำให้ Beryl เนี่ยมีความรู้สึกว่าน่าใช้งานมากขึ้นในส่วนของการใช้งาน Chain Combo นั่นเองครับ แต่สิ่งที่ว้าวมากๆในการปรับครั้งนี้นะครับก็คือส่วนของ Equipment Skill นั่นเองครับ เดิมทีเนี่ยคริสตัลต่อชิ้นจะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 40% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Beryl และถึงแม้ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สวมเกราะเนี่ยก็สร้างความเสียหายได้เพียงแค่พันปลายๆเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากที่ทำการปรับมาใหม่แล้วเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือหากเรานะครับทำการลากกระเบื้องที่ใช้ในการ chain combo เนี่ยเกิน 10 ช่องขึ้นไปนะครับก็จะทำการเพิ่ม damage ให้แก่คริสตัลในแต่ละชิ้นที่จะทำการสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นอีก โดย 1 ช่องกระเบื้องที่ทำการลากเกินมานะครับก็จะทำการเพิ่ม damage เป็นจำนวน 100%แต่ก็จะจำกัดเพียงแค่ 5 ช่องกระเบื้องที่เกินมาเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ หากเรานะครับทำการลากกระเบื้อง 10 ช่องแรกเนี่ยจะยังไม่ทำการเพิ่มความเสียหายครับก็จะยังคงสร้างความเสียหายเพียงแค่ 40%อยู่ แต่เมื่อใดก็ตามครับที่ทำการลากกระเบื้องช่องที่ 11 ถึงช่องที่ 15 นะครับก็จะทำการเพิ่มความเสียหายให้แก่คริสตัลเป็นจำนวน 100%สูงสุดนะครับก็คือ 500%นั่นเอง โดย damage ที่จะทำการเพิ่มมานี้นะครับก็จะคิดจาก 40%แรกครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเรานะครับทำการลากกระเบื้องเป็นจำนวน 10 ช่องนะครับคริสตัลเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายอยู่ที่ 1,357 หน่วย แต่หากเรานะครับทำการลากกระเบื้องไปที่ 15 ช่องนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมา 500%ก็จะทำให้คริสตัลนั้นสามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 8,141 หน่วยกันเลยทีเดียวครับ สรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับการปรับใหม่ของ Beryl ในครั้งนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Active Skill นั้นมีลักษณะการใช้งานที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นคำอธิบายเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ Chain Combo นั้นใช้กระเบื้องในการ Chain Combo ที่น้อยลง และสำหรับในส่วนสุดท้ายก็คือ Equipment Skill นั้นตัวคริสตัลเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยรวมนะครับ Beryl เนี่ยน่าใช้งานมากขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวละครับ ฮันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำร้าน t u b i g o Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม MMORPG ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง PUBG Mobile และ Free Fire รวมไปถึงเกม eSport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน j u b i g o Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัยหายห่วง 100%รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ